วิดีโอตัดเลยลูกค้าโทรมา วิดีโอเครื่องนี้ตัดเลยวะ
ไม่เปิดไม่
ลูกค้าเข้า
อามอยู่
สวัสดีค่ะลูกค้า
อามอยู่
เรียกขาวเรียกลูกค้าข้างใน
เข้ามาได้บอกว่า
ลูกค้าเดินข้ามเข้าไปเลยค่ะพี่ เดินเข้าไปได้เลยค่ะ
เข้ามาเลยจ้าแอบมาด้านหลังเลยมาเลยมาเลย
ต้อง
พี่จำกัดนิดนึงพี่เดินได้เลยค่ะพี่
ต้องเอกด้วยเหรอ
ตรงมาทางนี้ได้เลยค่ะพี่
มาเลยจ้ามา อ๋อไหนอยู่เข้าไปเลยจ้าเข้าไปเลย
เดินเข้าไปได้เลยค่ะพี่ เดินจ้า
เข้าไปเลยลูก
เลือกเลยเลือกเลยพี่สาวดูงานไหนจ๊ะพี่
ปาดเลือดมาแล้ว
พี่สาวดูงานไหนคะ
มาด้วยครับ
อ่ะรวมกางเกงทำงานหญิงนะคะพี่ตัวนี้ผ้าสะอาดดีนะ
จ้า
นี่คนสวยตัวนี้บอกเลย
นี่สวย ทรงสวยผ้าสะอาดนะคะ ลูกค้าอยากได้บอกเลยจัดส่งฟรีวันนี้ได้เลยพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ
ปาดเลือด
บอกเลยลูกค้าลูกลูกค้าอย่าเผลอนะเผลอลูกค้าไม่เวย
ได้เหมือนกันจะส่งทุกวันปกติอยู่มารับสินค้าที่หน้าร้านได้เลือกกระสอบได้ตามสบายหมั่นไส้ลูกน้องยกเอาลูกสุดท้ายล่างสุดได้หมด
อืม
หมั่นไส้คนไหนชี้เลยค่ะ
แล้วก็โทรแล้วก็โทรหาพี่เปิ้ลด้วยนะ
ลูกค้าบอกหมั่นไส้ยายตาให้ตายก
โอเคจัดไป
รู้เรื่องหรือ
จัดเลยรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
หรือทั้งวางอ่ะบอกเลย
เออ
หมั่นไส้คนไหนเรียกคนนั้นยกได้เลยจ้ะลูกล่างสุดเออ
เฮ้ยตัวนี้อือหือ
มันใช่
ฟุก
เฮ้ย
มันใช่ยายตาคิดผิดแล้วนะมัน
อยากได้ทุกตัวเลยนะเองอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ยายตาคิดผิดแล้ว
ขอได้ป่ะเนี่ยขอได้ป่ะเนี่ย
แหม ขออีกแล้วขอทุกตัวเลยทรงสวยนะคะรวมกางเกงทำงานหญิงนะคะไม่ต้องใส่ทำงานก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้ใส่อยู่บ้านก็ได้นะคะทรงสุภาพนะคะทรงสุภาพกางเกงพวกนี้ใส่ได้ตลอดนะคะบ้านไหนก็ต้องมีติดตู้ไว้รับรองขายง่ายเหมือนกันเดี๋ยวจะหารเฉลี่ยต่อตัวให้ว่าตกต้นทุนตัวละกี่บาทตอนนี้ยังไม่ได้นับจำนวนนะคะพี่จำนวนขออนุญาตนับหลังจากเอ่อที่
นี่น่ารัก จบไร
ไลฟ์เสร็จ
ไลฟ์เสร็จนะคะ
นะจ๊ะจบไรนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะนับให้นะเพราะว่าตัวนี้เป็นงานใหม่นะคะเปิดให้ดูลูกค้าดูพร้อมกันหนูก็ดูพร้อมลูกค้าเลย
นี่โอ้โหเข้ากันแดดเลย
ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะคะ Slack ขายดีมาก Slack ยู เอส ตอนนี้หมดนะคะลูกค้ารอแป๊บหนึ่งตอนนี้เอา Slack เกาหลีมาโชว์รีวิวไปพลางๆก่อน
โอ้กระเป๋าหลอก
สวยสวยค่ะ
เงียบไปไม่ถึงครึ่งเลย
นี่
ยัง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 ไม่ถึงครึ่งครับ
ไว้หน่อยเด้อกลัวกลับบ้านไม่ทันล็อกดาวน์
เอ๊ะ
รีบไปใส่ครับ
อ่ะ
น็อกดาวน์ห้าทุ่ม
อ้าวเหรอ
เฮ้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
เฮ้ยสองทุ่มครับ
อ้าวสองทุ่มเหรอ
น็อกดาวน์ห้าทุ่มอยู่ก่อน
หกทุ่มแล้ว
เอ้ย
เจอไง
หกทุ่มแล้วใช่ไหม
หกทุ่มแล้ว
เออ
มีโพทุ่มด้วยเหรอ
ก็เที่ยงคืนเนี่ยหกทุ่ม
เออ
มีโพทุ่มด้วยเหรอ
เนี่ยทรงสวยนะลูกค้าอุ้ยอุ้ย
นี่ สวย
อุ้ย
ทุ่ม
หลุดแป๊บนึง
เรียบร้อย
หลุด
ไปต่ออะไรอีกอ่ะ
เรือตะระบบ
ไว้ในตัวเอง
มันตัดไปเลยอ่ะแป๊บนึงมันตัดไปเลย เอาอีกแล้วแป๊บนึงนะ
มาอย่างครับ
โอ้โหกำลังเที่ยวเลย
ไม่พี่ต้องกดใหม่อ่ะ
เอาใหม่ด้วยใหม่
เดี๋ยวค่อยวางต่อ
ผู้มาโอ้โห
กำลัง
อะไร
เรา
สวยเลย
วะ
ก็จะโชว์ผู้มาสักหน่อย
ทำไมอยู่ดีๆมันตัดอ่ะงงมาก
พูมาแล้วพูดคล่องนะ
ตัดเฉยเลยอ้าววางต่อได้เลยค่ะวางต่อได้เลย
ไปอันไอ้มาคุยกับ
ต่อนะคะพี่เมื่อกี้ทำไมหลุดอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เฟซบุ๊ก ทำไมใจร้ายจังเลย
ผู้มาเป้า
อยู่ดีๆก็ตัดเฉยเลยเนาะ
ตรงนี้ผู้มาไม่เกี่ยว
ตายแล้วโอ้ย
นี่โอ้ยก็สวยตัวนี้ อยากได้มากบอกเลย
อยากได้อีกละ อะไรอ่ะ
ผู้หมา
ไม่ตั้งใจเห็น พูม่าก็มาจ้ะ
ผู้มา กลับด้านกลับด้าน
ไอ้พูม่าทำไมขาวจั๊วอย่างเงี้ย เออสวยอ่ะ อยากได้
พี่เลยต้อง
ใช่ฮะอยากได้ครับ
เมื่อกี้หลุดนะคะลูกค้าทำไมหลุดไม่รู้อ่ะ
นี่โอ้โห สวยมากบอกเลย
จริงเลยไม่ประติดประต่อเลย
เขาสวยจัด
แล้ว
เฮ้ยนี่ฟาร์มแพะไม่ได้ป่าเรื่องบ้าฟาร์มแพะ
วางเร็วหน่อยนะคะวางเร็วนิดนึงนะคะ
ได้จ้ะได้จ้ะมาเลยนะครับไม่รู้เรื่อง
ชิวมัวแต่ชื่นชมนะคะทรงสวยนะคะ
มาเร็วๆข่าวบางเมื่อไรปุ๊บไม่ทัน
ลดแล้วยัง โอ้ยังไม่ได้ขี้หมด
ผ้าสวยผ้าสะอาดลูกค้าค่ะงานสแลกลูกรีวิวส่งฟรีนะคะเมื่อกี้หลุดไปนะคะหนูเดี๋ยว
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยอีก นี่จ้า
เอาไปเลย
ทำเป็น อีพี สองให้ ตายแล้วโอ้ ไม่น่าหลุดเลย
โอ้ยไม่น่าหลุดเลย
ตัวนี้ผ้าสวยนะคะรวมกางเกงทำงานนะคะรวมกางเกงสุภาพงานกางเกงหญิงนะคะพี่รับรองคุ้มแน่นอนตัวนี้สวยผ้าสะอาด
โอ้ ตัวนี้ขอฮะตัวนี้ขอ
เอาไปดิ
เน้นสะอาดเน้นความสวยแบรนด์ลุ้นในกระสอบได้เลยนะคะขออนุญาตไม่แงะแบรนด์ให้ชมแต่มีแบรนด์ปนแบรนด์อยู่แล้วแน่นอนนะคะลูกค้า
นี่ตัวนี้ก็สวยสวยมากหมดเลย
ปนอยู่แล้วแน่นอน ดูทรงดูสภาพดูความสะอาดไปก่อนนะคะสวยดี
เออมาทำงานครับผม มีอะไรทำผมได้ครับผม ยินดีต้อนรับ
เมื่อกี้ทำไมหลุดได้ไงวะงง
เขาไม่ให้เราเลีย
ไม่รู้ว่ามันตัดไปเลยอะ
โอ้ยนี่มากูชีพมันเนี่ย
ไม่ใช่เบลเหรอในตาขาหัก อ่ะ
ขาหักนะคะขาพิการ
ไอ้
เฮ้ยโชว์ตัวไปซะงั้น
ตาย
ไอ้พูดไอ้พูดพูดดิ
สวยนะคะรวมกางเกงทำงานหญิงสวยนะคะลูกค้า
ขาหัก เออ
คุ้มแน่นอนเพราะว่าแค่ค่าส่งแล้วประมาณรวมห้าร้อยแล้วสำหรับงานหนึ่งร้อยกิโลนะคะ
อืมผมแก้ไปงั้นแหละ พูดได้หมดแก้ไปงั้นแหละ
มันจะใหญ่กว่างานกระสอบเพราะมันต้องห่อไปสองถุงเลยอ่ะ
เอ็นเอ็น ได้โถ
สองถุงใหญ่เลย
ไม่ใช่เอเอ
มัน
เอช แอนด์ เอ็ม พูดใหม่ดิ
มันพูดยากอ่ะมัน ไปไปมัน จะเชิดเชิดพูด
งานหนึ่งร้อยกิโล
เอาไปเลย สองผู้ใหญ่คิดเอง
เอ็นเอ็น
นี่ รวมกางเกงทำงานหญิง โชว์หลังบ้างโชว์หน้าบ้างเนาะ <laughs> รีบลูกค้าเข้า
นี่ครับลูกค้าเข้ามาแล้วจ้ะ
ลูกค้าเข้ามาหน้าร้าน ขาหงขาหัก ขาเท่ากันนะลูกค้า ดูดิเห็นปะเดียตาต้องทำขาหักข้างหนึ่งห้าพันค่ะพี่อุ้มลูกรีวิวส่งฟรีทั่วประเทศพี่รอหน้าบ้านได้เลยค่ะ
สวยมาก
งานผ้าสะอาดนะคะงานผ้าสะอาดตัวนี้ถ้าเกิดใครยังแบบว่ารองาน ยู เอส ไม่เข้าหนูแนะนำงานเกาหลีเลยนะไม่แพ้กัน
คลาไซส์นะมีเล็กมีใหญ่เท่ากัน
ไม่แพ้กันเลยนะคะรวมผ้างานทรงทำงานทรงสวยด้วย
มีเล็กมีใหญ่
ขออนุญาตวางพึบพับพึบพับนะคะเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเข้าแล้วไม่มีที่เดินแล้วจะไม่มีที่เดินปนแบรนด์นะคะจำนวนเดี๋ยวหนูนับนะให้หลังไลฟ์เสร็จแล้วหนูจะเอ่อแจ้งที่หน้าเพจอีกทีนะคะเมื่อกี้หลุดไปรอบนึงเนาะแล้วก็เปิดรีวิวต่อให้เลยนะคะโชว์ให้ดูทุกตัวไม่ต้องห่วงร้านนี้ไม่มีดึงออกแน่นอนนะคะเสียชื่อเราไม่ทำนะคะ สวยแน่นอนทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆโอ้ย นี่
นี่โอ้โหก็สวยเลยตัวนี้อยากได้มากเลย
Uniqlo
อยากได้เกือบทุกตัวอะ
ตัวนี้เป็นงานเกาหลีนะคะ ลูกค้างานเกาหลีนะคะ แค่ส่งฟรีหนูบอกเลยว่าก็คุ้มแล้ว
ลูกมันก็ตกเท่าไหร่แล้วค่าส่ง
ค่าส่งมีสามร้อยบวกถึงห้าร้อยบาทนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะของแถม
เอาของแถมมีจำ
ของแถม
โอ้ยสองตัวแล้ว
สูตรผมมาสองตัวแล้วนะคะ ของแถมมีจำสูตรผมมาสองตัว เวลาเรารีวิวให้ดูทุกตัวนะคะ ลูกค้าจะเห็นงานพร้อมกันเลย มีของทมของแถมอะไรนะคะ เห็นพร้อมกันเลย มันอยู่ในกระสอบนะคะ ลูกค้า
นี่โอ้ยสวยมาก
ทรงสวย
ผ้าเขาดีมาก
ผ้าสะอาด เน้นความสะอาดไว้ก่อนนะคะลูกค้า
โอ้ดูตัวนี้เงาวับเลยสแล็ก
นี่ขึ้นหุ่นมาแล้วทรงสวยหนูรับประกันเลยตัวเนี้ย สะอาด
ใส่ได้เลยนะไม่ต้องไปแต่งทรง
กริบ ใช่ไม่ต้องแต่งทรงลูกค้า
สวยเลยอ่ะ
อ๋อเอวสูงเยอะด้วย เป็นวินเทจได้เลยนะคะ ใส่อย่างเงี้ยกางเกงแบบว่าขอบตัวเดียวนะ จบเลย สวย กริบ ทำงานได้เที่ยวได้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็วัยรุ่นก็ใส่ทำงานด้วยเที่ยวดูอู้เก๋ ใส่นี้เข้าวงเข้าวัดเข้าวาเข้าได้หมด สถานที่ข้าราชการเข้าได้หมด เออ ไม่ต้องกลับไปเปลี่ยนชุด เรียบร้อย โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ยานจ้ามีเยอะครับ
ลูกค้าเขาเยอะมากจะเป็นลม
สแล็กตัวนี้เงาวับ
ขออย่าหลุดอีกเลยนะคะ Facebook นะ ทำร้ายจิตใจกันมากเลย อยู่ดีๆก็หลุดเฉย อยากให้ดูทุกตัวนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่อยๆดูไปนะ หนูตั้งใจที่จะเปิดโชว์ให้ดูทุกตัวเห็นพร้อมกัน จะส่งวันนี้ได้เลยนะคะ จะส่งวันนี้ได้เลย ลูกค้าจะเอางานไหนนะคะ ไม่เห็นหน้าไลฟ์หาหน้าเพจไม่เจอทักแชทได้เลยนะคะ โทรมาสอบถามกันได้นะคะ
ทันอยู่นะรถยังไม่ออกนะ
รถยังไม่ออก แต่คนจะไปแล้ว
รถยังไม่ออก
คุณจะไปไหนครับ
คนอ้าวตัวนี้เลอะหนึ่งตัว เห็นไหมเห็นพร้อมกันลูกค้าค่ะ
ไม่ได้เลอะนะนี่นะ
เห็นพร้อมกันเลย
นี่มันก็ออกแล้ว
เห็นไหม ธรรมดา เห็นพร้อมกันเลย ช่วยดูทุกตัว โบ๊ะบ้ากันตรงนี้ละจ้ะ
ผ้าลีนินก็มีนะ
ทรงทำงานนะคะ กางเกงทำงานได้เที่ยวได้นะคะ ทรงสุภาพรวมกางเกงทำงานหญิงนะคะ คละเนื้อผ้า รับรองทรงสวยนะ งานขนาดนี้กริบแน่นอน
มีทั้งสแล็กทั้งลีนินนะปนกัน
ปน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 
ปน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 
ปนเปลอ เฮ้
พระไซส์เล็กใหญ่พระแบรนด์ พระสี
เนาะ ตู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 
เนี่ยสวยลูกค้าคะ ทรงสวยแล้วก็สีสันหลากหลายด้วยนะคะ
น่า สีสัน colorful แล้วกัน
เออ หลากหลายอยู่
อะไรนะสีสามมรปุ
โอ้ยเอ๋
แล้วอุ้ยตัวนี้สวยมาก ขอได้ปะ
ขออีกแล้ว กางเกงทำงานนะคะ ของผู้หญิงนะคะ ลูกค้า
เฮ้ย
สามารถเป็นทรงวินเทจก็ได้ด้วยนะ คละเนื้อผ้านะ เมื่อกี้แอบเห็นลินินอยู่สวยมาก
มีลีนินมีด้วย
แค่ตัวส่งฟรีก็คุ้มแล้วนะคะ ตัวส่งฟรีก็ห้าพันไอ้ห้าร้อยคุ้มแล้วนะคะ เพราะว่ากระสอบมันจะใหญ่กว่ากระสอบปกติ มันจะฟูขึ้นมาอีกนะลูกค้า
ถ้าใส่กระสอบไปใส่สองลูกนะ
ทีเนี้ยหนูต้องโดนค่าส่งเนี่ยส่งฟรีลูกค้าห้าร้อยบาทนี่คุ้มคุ้มแน่นอนใช่
สองกระสอบนะเนี่ยใส่อ่ะ ถ้ายัดไปยัด
ลูกรีวิวเราไม่ต้องห่วงเราส่งให้เลยอ่ะทำไมย่นขนาดเนี้ย
เอ๊ะเอ๋ของแถมจ้า
ของแถมมาอีกแล้วจำสุดตัวที่สาม ช่วยดูทุกตัวนะคะพี่ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยหนูเปิดให้ดูทุกตัว เสียเวลานี้เสียเวลาหน่อยแต่อยากให้เห็นนะคะ จะได้รู้ว่าเออออกไปยังไงเนอะเราไม่มีโกงกันอยู่แล้วลูกค้าค่ะ จริงใจต่อลูกค้าทุกคนอืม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 
เฮ้ยดูตัวนี้เก๋
เก๋
ขาม้าขาแมวมาเลย นี่
มีขาเราไหม
ทรงทำงานตัวนี้งานเกาหลีหนึ่งร้อยกิโลนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่มีดึงออกแน่นอนงานกระสอบมีลูกค้าทักแชทวันนี้โอนวันนี้ส่งฟรีให้เหมือนเดิมค่ะ อยากได้งานไหนหาลิงก์รีวิวไม่เจอ หาไม่มีสอบถามมานะคะ บางตัวไม่ได้มีสินค้ารีวิวอยู่ที่หน้าเพจแต่มีขายที่หน้าร้านค่ะ มารับได้จัดส่งได้เหมือนเดิม กรุงเทพปริมณฑลส่งวินส่งแก๊ป ได้เลย โอ้โห สี สีแสบมาก งานเกาหลีนะคะ ตัวนี้งานเกาหลีหนึ่งร้อยกิโลใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว หมดยัง
ใกล้แล้วนะ
ใกล้หมดลมหายใจเนี่ยแหละ เออ สวยนะคะ ตัวนี้งานทรงสวยหนูบอกเลยว่า ทรงสวยรีดแล้วขึ้นหุ่นสวยแน่นอนนะคะ อาจจะดูทรงยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมาจากกระสอบนะ มันก็จะยับยับ ยุยี่หน่อย ราคา ห้าพัน บาทค่ะ หนึ่งร้อยกิโล เดี๋ยวจำนวนนับให้อีกทีนะคะ ลูกรีวิวส่งฟรี เอาลูกใหม่ก็ได้ โอ้วันนี้หนูส่งฟรีให้ทุกคนนะคะ
ลูกรีวิวส่งให้ฟรีนะจ๊ะนะจ๊ะ
ค่อยๆดูไปเมื่อกี้หลุดไปรอบนึงนะคะ ก็จะกลายเป็นสอง อี พี ละ เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งให้นะคะพี่ แต่ว่า ดูรีวิวไปก่อน มีสอง
นี่
มีสองลิงก์เนาะ เมื่อกี้มันหลุดไปนะคะหนูเปิดใหม่
นี่นี่โอ้โห สวยมาก
สวยนะพวกนี้มีปนแบรนด์อยู่แล้วนะคะ ลูกค้ามีปนแบรนด์อยู่แล้ว แต่ว่าน้องไม่ได้แงะแบรนด์ให้ เพราะว่าอยากให้ลูกลูกค้าดูทรงก่อน อยากให้พี่ๆเห็นทรง เห็นผ้า เห็นอะไรอย่างเงี้ย แอบมีจำสูตรไปสามตัวนะ เมื่อกี้นี้เห็นอยู่ ตัวนี้งานเกาหลีคะไซส์นะคะ เป็นทรงกางเกงทำงานเนาะ ใส่เที่ยวได้ โอเค หมดยังขา
เหลืออีกตัวสองตัวจ้ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตัวนี้กระสอบเหลืองนะคะ ลูกค้าขากระสอบเหลือง
แล้วเอากระสอบโชว์เลย
อ่ะ ใครอยากได้ทักแชทมานะคะ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
ไป
เดี๋ยวน้องนับจำนวนตัวให้นะคะ ขอบคุณค่ะ